จิตส่งผลให้ต้อง ขาดจากภพคือแดนเกิดด้วยวิถีแห่งมรรคแปดประการคือปัญญาเห็นชอบ เห็นว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเห็นว่าทุกสรรพสิ่งเกิดขึ้นในเบื้องต้นตั้งอยู่และแปรปรวนในท่ามกลางสุดท้ายแตกสลายในที่สุดและเห็นว่า ทุกข์มีอยู่จริงเหตุเกิดทุกข์ควรต้องรู้ ทางดับทุกข์ควรต้องดำเนินข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ต้องเจริญให้มาก ดำริชอบได้แก่ดำริออกจากกามดำริที่จะไม่พยาบาทดำริที่จะไม่เบียดเบียน เจรจาชอบ ได้แก่เว้นจากวจีทุจริตสี่อย่างคือพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบ ทำในมุมกลับกันคือพูดสุจริต สี่อย่างซึ่งตรงกับข้ามกับทุจริตทั้งสี่ที่กล่าวมา ข้อต่อมาในมรรคแปดก็คือการงานชอบ ต้องไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์และไม่ประพฤติผิดในกามเช่นนี้จึงจะเรียกได้ว่าเป็นผู้มีการงานชอบ ข้อต่อมา การเลี้ยงชีพชอบ คือเลี้ยงชีพด้วยความสุจริตไม่เบียดเบียนตนและไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเช่นนี้จึงจะถือว่าเรายืนและเดินอยู่ในมัคคาปฏิปทา ข้อการเลี้ยงชีพชอบ ข้อต่อมาความเพียรชอบได้แก่การเพียรระวังไม่ให้บาปเกิดเพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว เพียรสร้างกุศลให้เกิดขึ้น เพียรระวังไม่ให้กุศลที่เกิดขึ้นแล้วได้เสื่อมสูญไป เช่นนี้จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้มีความเพียรชอบ ข้อต่อมาระลึกชอบ ระลึกในกายเวทนาจิตและธรรม คือตั้งสติไว้ในมหาสติปัฏฐานสี่ ได้แก่กายเวทนาจิตและธรรมตั้งจิตเอาไว้ในเรื่องที่ชอบเช่นกรรมฐานสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานด้วยการปฏิบัติตามมรรควิถีดังกล่าวมาแล้วให้ถูกต้องและเคร่งครัด จะทำให้จิตนี้ได้พัฒนาไปสู่อริยบุคคลหลุดพ้นจากภพแดนเกิดชาติการเกิดตามลำดับได้แก่พระโสดาปัตติมรรคพระโสดาปัตติผลสกทาคามีมรรคสกทาคามีผล อนาคามีมรรคอนาคามีผลอรหัตตมรรคและอรหัตตผลรวมเป็นโลกุตระจิตสี่ดว ดังกล่าวมา เมื่อแสดงสภาวะธรรมในส่วนที่เป็นกุศลอย่างย่นย่อมาพอสังเขปแล้ว ต่อไปจะแสดงสภาวะธรรมส่วนที่เป็นอกุศลคือการทำชั่วการทำไม่ดีการกระทำที่ไม่ฉลาดขาดปัญญา ซึ่งมีอยู่ด้วยกันสามทางคือชั่วทางกายเรียกว่ากายทุจริตชั่วทางใจเรียกว่าใจทุจริตชั่วทางวาจาเรียกว่าวจีทุจริต การทำทุจริตคือการทำชั่วได้แก่การทำไม่ซื่อตรง การกระทำที่ไม่ฉลาดการทำที่ไม่ดีขาดสติปัญญา รวมเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นผู้ประพฤติทุจริต ทุจริตทางใจได้แก่โลภอยากได้ของเขา แม้ของที่ควรเป็นของของเราหากว่าโลภมากเกินไปก็จะทำให้จิตนี้ทุรนทุรายไม่สงบสุข พยาบาทปองร้ายเขาเป็นเหตุให้ก่อเวรสร้างกรรมทำให้เกิดความเดือดร้อนและสุดท้าย เห็นผิดจากครองธรรมเช่นเห็นว่าทำดีไม่มีผล ทำชั่วไม่มีผลเห็นว่าโลกเที่ยงสัตว์เคยเกิดเป็นอะไรชาติต่อต่อไปก็จะเกิดเป็นเช่นนั้นไม่เปลี่ยนแปลงอย่างนี้เป็นต้น แม้ที่สุดเห็นว่าตัวของเราไม่จำเป็นต้องนับถือศาสนา ไม่ต้องนับถืออะไรอะไรและบุคคลใดๆก็ได้ ไม่ต้องมีเครื่องอาศัยของจิตที่ถูกต้องเราก็อยู่ได้ เช่นนี้จัดว่าเป็นความเห็นที่ผิดจากครองธรรม เพราะแม้แต่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ยังต้องอาศัยพระธรรมเป็นเครื่องอยู่ทรงได้เป็นพระพุทธเจ้าก็เพราะอาศัยพระธรรม ส่วนการกระทำทุจริตทางกายคือการกระทำที่ไม่ซื่อตรงการกระทำที่ไม่ดีการกระทำที่ไม่ฉลาดขาดปัญญาทางกายได้แก่ การฆ่าสัตว์ไม่ว่าจะฆ่าด้วยความจำเป็นหรือฆ่าเพราะคิดว่าตนเป็นเจ้าของโลกนี้สัตว์อื่นเป็นผู้บุกรุก เช่นนั้นต้องฆ่าต้องกำจัดเพื่อเราจะได้อยู่อย่างเป็นสุข เหล่านี้หากมีเจตนาที่จะฆ่าถือว่าเป็นความชั่วผิดบาปไม่ดี ไม่ฉลาด ผู้ที่กระทำจะได้รับผลตนจะเป็นคนขี้โลภอายุสั้นขาดผู้อุปถัมภ์เป็นที่รังเกียจของสามัญชนและสรรพสัตว์ทั้งปวงการกระทำชั่วผิดบาปทางกายในข้อต่อมาได้แก่ลักทรัพย์ ของผู้อื่นที่เขาไม่ยินยอมให้หรือที่เจ้าของเขาไม่รู้ ไม่ว่าต่อหน้าหรือลับหลังถือว่าเป็นความชั่วผิดบาปไม่ดีทั้งนั้น ผู้ที่ชอบหยิบฉวยเอาทรัพย์ผู้อื่นของคนอื่น แม้จะหยิบฉวยหรือขโมยทรัพย์ของตน ของคนอื่นก็จะมาตามหยิบฉวยและขโมยทรัพย์ของตน คนที่ชอบลักเล็กขโมยน้อยของผู้อื่นเวรกรรมก็จะส่งผลให้ทรัพย์ของตนสถิตสถาพรอยู่ได้นานไม่ได้ แม้ที่สุดโจรก็จะปล้นไฟจะไหม้ทรัพย์สมบัติที่ตนหามาได้ก็จะมีอันเป็นไป อีกเรื่องหนึ่งคือการทำตัวสัมสอนใจเร็วด่วนได้ใจง่ายไร้ศักดิ์ศรี ทำตัวดั่งเป็นคนไม่มีคุณค่าล่วงละเมิดต่อลูกเมียผัวคนอื่นเหล่านี้ถือว่าประพฤติผิดในกามเป็นความชั่วผิดบาป ไม่ฉลาดขาดปัญญาหาผู้นับถือไม่ได้ ไม่มีเกียรติไร้ชื่อเสียงเสี่ยงต่อโรคภัย สำหรับการพูดชั่วพูดทุจริตพูดไม่ฉลาดขาดปัญญาในการพูดก็ได้แก่พูดไม่จริง เป็นเหตุให้ไม่มีใครเชื่อถือพูดส่อเสียดทำให้คนรังเกียจเหม็นขี้หน้า พูดเพ้อเจ้อผู้ฟัง จ้องมองผู้ฟังที่ฟังแล้วจะมองว่าเป็นคนโง่เขลา เพราะพูดเพ้อเจ้อ พูดคำหยาบมักจะก่อเวรและศัตรู อกุศลนอกจากจะจำแนกไว้ในทางใจกายวาจาแล้วยังจำแนกออกเป็นโลภะมูลจิต8ดวงโทสะมูลจิต2ดวงและโมหะมูลจิต2ดวงรวมเป็นอกุศลจิต12ดวงทั้งหมดนี้จะเป็นรากเหง้าของอกุศลคือความชั่วผิดบาปทั้งปวง ต่อไปจะแสดงอธิบายขยายความจิตที่ได้ชื่อว่าอัพยากฤตจิตแบบย่นย่อเพื่อให้เข้าใจสภาพของจิตแต่ละชนิดพอเป็นสังเขปและแนวทางในการศึกษาอย่างละเอียดสืบไป อัพยากฤตจิตนั้นหมายถึงจิตที่เป็นกลางกลางเข้าได้กันแม้กระทั่งกุศลอกุศลและเฉยเฉยรวมทั้งโลกุตระจิต รวมแล้วอัพยากฤตจิตคือจิตที่เป็นกลางสามารถเข้าได้ทั้งบุญบาปและโลกุตระจิตมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด56ดวงจำแนกเป็นวิบากคือผลซึ่งมีทั้งฝ่ายกุศลอกุศล โลกุตระรวมได้36ดวง เป็นกิริยากิจจิตละ20ถ้าในสมัยใดสมัยใดกุศลจิตหรืออกุศลจิตหรืออัปยากิจจิตปรากฏขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่งที่ประกอบไปด้วยความยินดีมีปัญญา เป็นสภาวะธรรมที่กระตุ้นให้บังเกิดอารมณ์ทั้งเจ็ดอันได้แก่รูปารมณ์ อารมณ์ที่ทำให้รูป ทำให้เห็นรูปเมื่อเห็นแล้วน้อมเข้ามาตรึกเป็นอารมณ์เช่นนี้เรียกว่ามโนวิญญาณ ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย ยิ่งฟังยิ่งลึกต้องตามให้ทัน เอาใหม่ อารมณ์ ที่สามารถจะบรรยายจะบรรยายและแจกแจงได้มีทั้งหมดอยู่ด้วยกันทั้งหมดคืออารมณ์7อย่าง คือรูปอารมณ์อารมณ์ที่ทำให้เห็นรูปเมื่อเห็นแล้วน้อมเข้ามาตึกคือตาเห็นรูปเนี่ย มันจะเห็นได้ต่อเมื่อต้องมีอารมณ์ให้เห็น ถ้าไม่มีอารมณ์ตั้งเอาไว้จะไม่เห็นแม้เห็นก็สักแต่ว่าเห็นเข้าใจไหมเช่นน้องหนูเวลานี้เนี่ยเห็นหลวงปู่ไหม แล้วเห็นพระไหม ระหว่างเห็นหลวงปู่กับเห็นพระเห็นอะไรมากกว่า เพราะเราไม่มี อารมณ์ล่วงหน้าที่จะเห็นพระแต่มีอารมณ์เห็นล่วงหน้าที่จะเห็นหลวงปู่ การเห็นจึงชัดเจนขึ้นเพราะฉะนั้นกว่าเราจะได้เห็นอะไรนั้นมันต้องมีอารมณ์ตรึกก่อน เช่นเจตนาก่อนเราจึงจะเห็นอะไรอะไรได้แต่ถ้าไม่มีเจตนาที่จะเห็นแม้ตาเห็นก็สักแต่ว่าเห็นหูฟังเสียงก็สักแต่ว่าฟังจมูกดมก็สักแต่ว่าดมลิ้นรับรสก็สักแต่ว่ารับเพราะไม่มีเจตนาจะรับจะดมจะดูจะเห็น เข้าใจไหมเหล่านี้จึงเรียกว่ารูปารมณ์ แต่ถ้าน้อมอารมณ์เหล่านั้นเข้ามาตรึก เช่นนี้เขาเรียกว่ามโนวิญญาณนะเช่นเราตั้งใจจะเห็นหลวงปู่ แต่ไม่เห็นพระหรือเห็นพระข้างหลังแบบเฉยๆแต่เห็นหลวงปู่แล้วให้ความสำคัญอย่างนี้ก็เรียกว่ามโนวิญญาณคือการรับรู้อารมณ์ ทางใจมโนคือใจ อย่างหากเห็นรูปที่ปรากฏเป็นเพียงสีต่างๆแล้วดับไปไม่มีการปรุงเช่นนี้เรียกว่าธรรมารมณ์คือเห็นแล้วไม่น้อมเข้ามาเห็นแล้วไม่คิดอะไรก็เฉยๆมันก็ดับไปแต่ถ้าเห็นแล้วน้อมเข้ามาในใจเช่นอุ้ยคนนู้นสวยคนนู้นรวยคนนี้หล่อ น้อมเข้ามาอย่างนี้สภาวะธรรมก็จะเรียกว่าธรรมารมณ์คืออารมณ์ที่เกิดจากกับใจ ตาเห็นมันไม่ใช่เกิดกับตาแต่เกิดกับใจ เพราะตาได้สักแต่ว่าเห็นและตาเห็นได้แค่สีเฉยๆแต่ที่มันสวยมันรวยมันหล่อมันดีมันสะอาดเพราะใจ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าใจเป็นนายใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้า ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ เช่นนี้เรียกว่าธรรมารมณ์มิใช่เห็นได้ด้วยตาแต่เห็นได้ด้วยใจ ต่อมาสัทธารมณ์หมายถึงเสียงที่กำลังได้ยินก็เหมือนกันเสียงก็เหมือนกันต้องมีจิตคิดจะฟังจึงได้ยินใช่ไหม ถ้าเราไม่มีจิตคิดจะฟังเราได้ยินตอนนี้เราได้ยินเสียงพัดลมเป่าไฟไหม ได้ยินแต่ไม่มีจิตคิดจะฟังจิตเราคิดจะฟังอะไร ฟังหลวงปู่แม้เสียงที่ได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยิน มึงเหนื่อยไหม สัทธารมณ์ หมายถึงเสียงที่กำลังได้ยินและก่อนได้ยินเป็นอารมณ์ของหูและเมื่อได้ยินแล้วจิตรับรู้เช่นนี้เรียกว่าโสตวิญญาณ ได้ยินแล้วจิตรับรู้จึงจะเรียกว่าโสตวิญญาณคือรู้ทางหูแต่ถ้าได้ยินแล้วจิตไม่รับรู้ก็ไม่เรียกว่าโสตวิญญาณเพราะความรู้ไม่อยู่ที่หูความรู้รับรู้ไม่ใช่เกิดจากหูแล้ว แต่เมื่อรับรู้มาแล้วจากหูแล้วมาตรึก ก็เรียกว่าธรรมารมณ์ นะมาคิดเอาเสียงนั้นมาคิดเช่นชาวบ้านเขาด่า ฟังแล้วเฉยๆก็ได้แต่ว่าฟังไม่ปรุงเป็นอะไรไม่เรียกว่าโสตวิญญาณแต่ถ้าฟังชาวบ้านเขาด่าแล้วเอามาปรุง เรียกว่าโสตวิญญาณหากเสียงนั้นดับไปแล้วแต่จิตยังนำมาคิดอยู่เช่นนี้เรียกว่าสัทธารูป คือมาปรุงเป็นเรื่องเป็นราวรูปแปลว่าการปรุงแต่ง รูปแปลว่าการนำคือรูปเนี่ยมันมีอยู่ทุกสภาวะรูปทางเสียงรูปทางกลิ่นรูปทางลิ้มรสรูปทางสัมผัสเพราะฉะนั้นเมื่อมีการปรุงแต่งเขาก็เรียกว่าเป็นรูปอย่างหนึ่งเรียกว่าสัทธรูป หรือไม่ได้ยินเสียงใดๆเลย ไม่ได้ยินเลยหูหนวก แต่จิตดันนำมาคิดมึงทำปากมุมมิบมุมมิบนี่มึงด่ากูเปล่าเนี่ย ดูดิทำปากมุมมิบมุมมิบไม่มันเคี้ยวหมากฝรั่ง แต่ดันคิดเช่นนี้เรียกว่าธรรมารมณ์ ธรรมารมณ์อารมณ์ที่เกิดกับใจ เสียงที่เกิดกับใจเสียงเกิดกับใจได้ไหม ได้เสียงเนี่ยมันหูมีแต่หน้าที่ฟังแต่ใจเมื่อรับเข้ามาก็กลายเป็นเสียงของใจ เป็นเสียงของใจก้องอยู่ในใจเขาด่าตั้งแต่เมื่อวานแต่วันนี้ดันมานอนดิ้นทั้งคืนหนังกลับทั้งคืนไม่หลับเพราะเสียงมันดังในใจ แต่หูที่ฟังเสียงมันดับไปแล้วไหมดับไปนานแล้วดับไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ที่มันไม่ดับคือใจ ใจเรามันไม่ดับเพราะเสียงนั้นยังจำอยู่ ถามว่าทำไมยังจำก็เพราะหน้าที่ของใจหรือจิตนี้มันมีหน้าที่สี่อย่างรับอารมณ์จำอารมณ์รู้อารมณ์และคิดอารมณ์ ถ้าไม่มีสติเราก็จะกำจัดดูแลกำกับดูแลการรับการจำการคิดการรู้ไม่ได้เหตุนี้แหละพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เรามีสติเราจะได้เลือกรับในสิ่งที่ควรรับเลือกจำในสิ่งที่ควรจำเลือกรู้ในสิ่งที่ควรรู้เลือกคิดในสิ่งที่ควรคิดอะไรที่ไม่ควรคิดไม่ควรรับไม่ควรจำไม่ควรรู้ก็ทิ้งมันไปเสียแล้วเราจะได้ไม่เป็นทุกข์ ข้อต่อมาคันธาร หมายถึงกลิ่นที่ก่อให้เกิดอารมณ์ด้วยการรับรู้ทางจมูกอีกทั้งกลิ่น ก็จัดได้ว่าเป็นรูปชนิดหนึ่งเมื่อครู่หลวงปู่บอกแล้วว่าทุกเรื่องในชีวิตเราตาเห็นหูฟังจมูกได้ลิ้นรับกายสัมผัสแม้กลิ่นก็จัดว่าเป็นรูปชนิดหนึ่ง ส่วนการรับรู้ใดๆที่เรียกว่ากลิ่นนี้หอมกลิ่นนี้เหม็น ไม่ใช่จมูกสัตว์ แต่รู้ทางไหนรู้จากใจแล้วเราจะรู้ได้ยังไงก็เพราะอดีตชาติเราเคยจำกลิ่นนี้มา ว่ากลิ่นแบบนี้มันขี้กลิ่นอย่างนี้ดอกไม้ ท่านคนไม่ใช่เกิดชาติเดียวเกิดมาเป็นหลายร้อยหลายล้านพันชาติและแต่ละชาติมันก็สะสมเพราะจิตมีหน้าที่จำถูกไหมจำคิดรู้รับเพราะมันจำนี่แหละมันก็รับจำเอาแต่สิ่งที่มันดีบ้างไม่ดีบ้างแม้แต่กลิ่นมันก็จำเพราะฉะนั้นการรู้จักกลิ่นนี้ว่าหอม การรู้จักกลิ่นนี้ว่าหอมกลิ่นนี้ว่าเหม็นไม่ใช่รู้ทางจมูกไม่ใช่รู้ทางฆานทวารแต่เป็นการรับรู้ด้วยการน้อมนำเอากลิ่นนั้นเข้ามาตรึก คือคิด เรียกว่ามโนวิญญาณเช่นนี้เขาเรียกว่ามโนวิญญาณแล้ว ในขณะที่เรารู้ว่ากลิ่นนี้มันหอมเนี่ยกระบวนการสันตาของกลิ่นเนี่ยมีจิตเจ็ดดวงปรากฏขึ้นแล้วแต่ละดวงแต่ละดวงมันเกิดดับเกิดดับแล้วขณะที่เกิดดับเกิดดับเอาจิตนี้มาเอากลิ่นนี้ มาคิดอยู่เนี่ยเกิดดับเกิดดับเนี่ยสัมผัสสัมพันธ์ได้ในกลิ่นนี้เหม็นหรือหอมเนี่ยจิตเจ็ดขณะไอ้เจ็ดขณะนี่แหละเขาเรียกว่ามโนวิญญาณคือการตรึกเอากลิ่นมาตรึกในใจไอ้จมูกดมเนี่ยมันหายไปแล้ว แต่ที่มันยังคาราคาซังยังค้างค้างอยู่เพราะกลิ่นนั้นมันอยู่ในใจ นี่จัดว่าเป็นธรรมารมณ์ หากกลิ่นนั้นๆปรากฏแก่จมูกแล้วไม่เกิดอารมณ์ใดๆเลย เวลานี้มีกลิ่นไหมนอกตัวเรา มี แต่ที่ไม่เกิดอารมณ์ใดๆเพราะ เราไม่มีจิตน้อมเข้าไปรับกลิ่น มันจึงทำให้กลิ่นนั้นไม่ปรากฏอารมณ์ไม่ปรุงเป็นอารมณ์ อย่างนี้เรียกว่าคันธรูป หากกลิ่นนั้นๆปรากฏแก่จมูกแล้วไม่เกิดอารมณ์ใดๆเลยอย่างนี้เรียกว่าคันธรูปรูปหรือกลิ่นที่ไม่ก่อให้เกิดอารมณ์คือจิตไม่น้อมเข้ามานั่นเองกลิ่นอะไรอะไรในโลกนี่คือบทสรุปที่หลวงปู่เขียนฝากเอาไว้ว่า กลิ่นใดๆในโลกจะยั่งยืนเป็นอมตะ ไม่มีวันเสื่อม สู้กลิ่นแห่งศีลสมาธิและปัญญาเป็นไม่มี และสารมหมายถึงรสที่กระทบลิ้นเกิดจากการรับรู้เรียกว่าชิวหาวิญญาณ รสที่กระทบลิ้นแล้วเกิดการรับรู้รู้สึกทางรสปรากฏนั้นเรียกว่าชิวหาวิญญาณที่จริงวิญญาณเนี่ยเป็นกระบวนการของจิตอย่างหนึ่ง